ศีล ทานศีล แล้วก็ภาวนา ภาวนาก็คือให้รู้ ว่าอะไรมันหนักก็ทิ้งซะ อันไหนมันสบายก็เอา เพราะเรา ไม่ต้องเป็นอาจารย์ใครหรอกเอาอาจารย์เจ้าของ สอนเจ้าของ ร้อยคำสอนไม่เท่าหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างมันสำคัญ รู้ทุกอย่างแต่ทำไม่เป็นก็ไม่ได้ต้องทำเป็น รู้แล้วจึงทำ แต่ทำไปโดยไม่รู้ไม่รู้จะว่าไง มืดมนอนตการ เพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้ทุกอย่างแหละ ทำไปด้วยความไม่รู้ก็ได้ทำด้วยความอยากก็ได้ ทำด้วยความเขาทำก็ทำเขาก็ทำไปทำไมบางคนไม่มีก็อยากทำ ทำแล้วมันทำได้แต่มันไม่มี เหมือนเรานั่งภาวนาทุกวันเนี่ย เราต้องการอะไร ต้องการพ้นทุกข์ทุกข์มันอยู่ที่ไหน ต้องหาเห็นถ้ามันทุกข์ เราก็จะไปกลัวทุกข์เราให้รู้จักว่าทุกข์คืออะไร ให้รู้ชัดทุกอย่างแล้วก็จะสบาย ถ้ามันเป็นทุกข์เราก็ถามว่าทุกข์ใครเป็นทุกข์เนี่ย เราร้องใครเป็นตัวทุกข์ไปเป็นตัวอย่าง ละโลภโกรธหลงกันแบบมันของสบาย แล้วการที่จะประพฤติปฏิบัติทานก็ให้แล้วศีลก็รักษากายวาจา ใจให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล ความตั้งใจมั่นชื่อว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารกองสังขารนะชื่อว่าปัญญา ทำปัญญาให้เกิดแสงสว่างเหมือนพระจันทร์เหมือนพระอาทิตย์ เหมือนโคมไฟเหมือนปราสาท เหมือนแผ่นดิน รับรู้ได้ทุกอย่าง นี่ปัญญาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า รู้ทั้งโลกนี้โลกหน้าฟังไก่ฟังกายเห็นไก่เห็นกายรู้จักจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านรู้แต่เรารู้แค่ตัวเรา กว้างศอกยาววาหนาคืบมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็มันเป็นอสุภะอสุภังก็เข้าใจความหมายของมัน แล้วก็ทำใจให้มัน ว่าง ว่างไง ว่างจากความอยาก มันอยากอะไรก็ให้มันรู้ว่าอยาก แต่ก่อนเราเป็นหนุ่มเราก็อยากนั้นอยากนี้อยากโน้น พอเราแก่แล้วถึงได้รู้ว่าโอ้อยากนี่มันเป็นทุกข์ อยากได้ก็เป็นทุกข์ ไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์ อยากอยู่ก็เป็นทุกข์อยากไปก็เป็นทุกข์เพราะไม่รู้ไง ถ้าเรารู้แล้วมันมีทุกข์ ทุกเกิดเราก็รู้ถ้าไม่รู้ก็แสดงว่า อวิชชามันมากเหลือเกิน อวิชชาคือมันมืดนะ คนตาบอดมันไม่เห็นแสงสว่าง ถ้าคนมีแสงมีตาแล้วเปิดไฟก็เห็นทุกอย่าง เราเหมือนกันถ้าเราไม่ได้เคยประพฤติปฏิบัติ ท่านว่าปานายะขาสัตว์อทินายะลักษกาเมยะผิดผัวผิดเมียมุสาอย่ากล่าวเท็จสุราอย่าดื่มเครื่องดองสม ของเมานี่ครับพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นนะ โอ้ยพวกไอ้ตีละตีนิคนพวกนั้นโอ้ย อัศจรรย์ขอถึงพระพุทธธรรมประสงค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่างั้นนะ เนี่ยเพราะ คำว่า อโนปวาโดโนปคาโดปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในพระปาติโมกข์ไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายแล้วก็ไม่ให้ร้ายใคร ให้มีสติคอยระวังกายจิตธรรมเนี่ย สัตว์ทั้งหลายเขามีอวิชชาคือเขาไม่รู้เขาอยากได้ตามอยากเขาก็ดิ้นรนขนขวาย อันนั้นเราเป็นผู้รู้เราก็ต้อง เข้าใจคำว่าพระปฏิโมกข์เป็นยังไง ไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายและก็ไม่ให้ร้ายใคร เป็นผู้ สงบระงับดับกิเลส อันเหตุที่ลุ่มหลง เหตุที่ลุ่มหลง คือไม่รู้ ถ้าไม่รู้ทำไปตามความอยากก็ไม่รู้ หมุนเมเตแหลก เพราะฉะนั้นเรารู้สิ่งเดียวให้เชี่ยวชาญชำนาญเถิดจะเกิดผลนะรู้นิดเดียวไม่ต้องเอามาก วันละนิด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 จนมันชำนาญในการ ฆ่าอะไรจึงจะสบายว่าฆ่าความโกรธได้แล้วก็สบายแล้ว นะ ฆ่าสัตว์มันบาปฆ่าความโกรธได้สบายดีนักแล เนี่ยเป็นงั้น วันนี้ได้ทำบุญกัน บุญใหญ่นะ จะทำบุญได้อย่างนี้ก็ยาก เพราะจะรวมทรัพย์สมบัติเวลาโอกาสอันนี้โอกาสดีแล้ว ก็ได้ทำแล้วทุกอย่างได้ทำแล้วเอาตั้งใจตรวจน้ำรับพร